ตรงนี้มันอยู่สุดนี่เลย ตัดมานานหรือยังคะ ตัดเองมานานหรือยังคะ
ประมาณ เดือนครึ่ง
เดือนหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ แล้วก็ไม่หายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อีก 20% เสร็จค่ะ เก่งมากแล้ว เบบีลูก หนูอย่าเพิ่งคลอดตอนนี้นะลูกนะ <laughs> นิดนึงนะคะ ช่างได้ตำแหน่งแล้วค่ะ
ออกแล้วค่ะ อ
มอสครับ
ืบ ออกแล้วลูกออกแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ดูชิ้นใหญ่
เสร็จแล้วจ้ะ มาดูเลย อันนี้คือคุณลูกค้าตัดเองมา มันเป็นแง่ง มันเป็นง่ามด้วยค่ะ เป็นกระปู สวยเชียว <laughs> รู้เหตุผลแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมทำเองไม่ออก เพราะว่ามันเป็นง่ามทิ่มมาเลย เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวช่างวัดให้ดู ยุบลงเลย ยุบลงเกือบทันที แต่ว่าเดี๋ยวระดับความยุบจะค่อยๆยุบลง
ค่ะ
รู้สึกโล่งไหมคะ
โล่งค่ะ
รู้สึกเลยว่า อ๋อ เนี่ยออกแล้ว ตอนตัดเอากรรไกรแบบไหนตัดจ๊ะ
สั่งมาจาก Shopee
บางทีมันความมีคมมันน้อยอะค่ะ
อืม
ชึบ ชึบชึบชึบ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปนะ